ช่วงโควิด วันนี้วันแรกเพิ่งเปิดนะคะ เอาตัวไหนดี
แดงก็สวย เหลืองก็แจ่ม
โอเค พอละ เอาตัวไหนดี
แดงก็สวย เหลืองก็แจ่ม
โอเค พอละ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดีใจค่ะ ได้ออกไปช้อปปิ้งค่ะ ที่ในเมือง เปิดแล้วนะคะ วันนี้วันจันทร์ร้านเริ่มทยอยให้ช้อปปิ้งแล้ว เป็นงานอดิเรกค่ะ พอร้านเปิดปุ๊บ ก็ไปประเดิมปั๊บเลยค่ะ ว่าจะไปดูเฉยๆ แต่ก็อดไม่ได้ค่ะ คือบอกตัวเองว่าประหยัดประหยัด แต่พอเราไปจริงๆแล้วก็นี่เลย ถูกใจอยู่ 3-4 อย่าง แต่ว่าอดใจ นี่ก็จะอวด ได้มาหนึ่งอย่าง ได้มาหนึ่งอย่างค่ะ อดใจไม่ไหว ทำยังไงดีเนาะ กับโรคที่อดใจไม่ไหว ขอให้ได้ซื้อ แล้วเมื่อไหร่จะรวยสักทีเนาะ ค่ะ แล้วก็ ค่ะ ก็เริ่มทยอยเปิดร้านค่ะ หลังจากปิดโควิด ปิดร้านเพราะว่าโควิดเป็นเหตุปิดมานานเหมือนกัน วันนี้ร้านที่ในเมืองอูมนะคะ ที่เยอรมันนะคะ ในเมืองอูมก็เปิดให้จับจ่ายใช้สอยซื้อของกันได้แล้วค่ะ แต่ก็ไปไหนตอนไหนก็ต้องระวังนะคะ สวมหน้ากากตอนนี้ ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ในเยอรมันค่ะ ก็หวังว่าคงจะเปิดกิจการขายได้ยาวค่ะ บางทีก็อาจจะไปเดินเล่นนะคะ ผู้หญิง ไม่ได้ซื้อก็ขอให้ไปเดินช้อปปิ้งก็ยังดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ร้านอาหารก็ยังไม่ได้เปิดให้นั่งค่ะ ช้อปปิ้งร้านที่ซื้อของ ช้อปปิ้งเสื้อผ้าก็เปิดเป็นบางร้านค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน เจอกันคลิปใหม่